สวัสดีครับทุกคนผม Mambo ครับ เดี๋ยว part นี้จะมาสอนวิธีการนะฮะเตือนภัยนะครับสำหรับใครหลาย ๆ คนที่ใช้บัตร รูดเงินนะครับ หรือบัตร เอ ที เอ็ม ที่มีสัญญาณคล้ายๆ Wi-Fi แบบนี้นะครับ ขอเตือนไว้เลยนะครับว่ามิจฉาชีพเดี๋ยวนี้สามารถ ใช้เครื่องมือนะครับ เอาไว้ใกล้ ๆ กระเป๋าของเรา สามารถรูดเอาเงินของเราออกไปได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่มีบัตรแบบนี้นะครับ ผมไม่แนะนำ ให้พกพานะครับ อาจจะเป็นอาจจะใช้บัตรแบบอื่นนะครับ แต่ว่า ด้วยความที่มันเป็นบัตร ที่มีความปลอดภัยในระดับหนึ่ง แต่ว่ามิจฉาชีพก็ได้อัปเกรดตัวเองนะครับ ให้สแกนหรือรูด วงเงินในบัตรของเราได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็เตือนหลาย ๆ คนนะครับ ถ้าใครใช้บัตร ที่มีเครื่องหมายสัญลักษณ์แบบนี้อยู่นะครับ ยิ่งเป็นบุคคล ที่เขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นแม่ค้าออนไลน์ หรือว่าเป็นอะไรอย่างเงี้ยที่เขาสามารถ มีสลิปของทุกของของของทุกคนนะครับ มี มีข้อมูลส่วนตัวประมาณหนึ่งนะครับ เขาสามารถรูดเงิน ออกจากบัตรของทุกคนได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นขอเตือนไว้นะครับ ใครที่ใช้บัตรแบบนี้อยู่กรุณานะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้เปลี่ยนนะครับ แต่ว่าถ้ามันเปลี่ยนไม่ได้จริงๆ ก็พยายามอย่า อย่าพกติดตัวตลอดเวลานะครับ นะครับ เพราะฉะนั้นก็เอามาเตือนกันนะครับ เพราะว่าหลายๆคนที่โดนไปเนี่ย บอก <laughs> บอกได้เลยว่า รูดเกือบหมดนะครับ วงอันนี้เข่าอ่อนเลยนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่มีบัตร เอ ที เอ็ม แบบนี้อยู่ประมาณนี้อยู่ก็ควรจะ หลีกเลี่ยงนะครับ พกบัตรแบบนี้ไปในที่ที่ คนเยอะแยะนะครับ อย่าง ห้างสรรพสินค้าที่มีการเซลล์สินค้าหรือ อ ที่ที่มีคนรวมกันเยอะๆซึ่งซึ่ง เขาสามารถขโมยเงินเราไปเนี่ยได้แค่แบบว่า ไม่ถึงนาทีนะครับ เขาแค่ระยะห่างประมาณหนึ่งเมตรนี่เขาก็สามารถทำได้นะครับ ก็เอาข่าวมาแจ้งกันนะครับสำหรับใครที่หลีกเลี่ยงนะครับได้ก็ควรจะหลีกเลี่ยงนะครับ save ตัวเองนิดนึงนะฮะจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพนะครับ ครับผมถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะและอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ Mambo สวัสดีครับ